วัดโคกสะเหลานะครับเพื่อนๆทำเป็น story หน่อยสิ วัดหนองถ่านใต้นะครับนี่
ใครก็จะมาทางนี้
ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆมีเส้นสายไหมครับ มีเส้นสายไหมครับไม่มี โฟก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเย็นตาโฟมีเย็นตาโฟด้วยนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้านะครับแบน ใครคนไหนชื่อแบนครับเนี่ยเดียวเลยใช่ไหมครับ แบนแต๊ดแต๋เลยใช่ไหมฮะ นะครับมีลอดช่องกะทิสดด้วยนะครับเพื่อนๆ
คนสั่งเล็กนี่เขาจะเล็กเขาจะใหญ่
คนสั่งใหญ่เขาจะเล็กใช่ไหมครับถ้าเราก็ต้องหาคนตัวเล็กๆก่อนเลยแล้วกันอย่างนั้นนะ วันนี้นะครับออกเป็นภารกิจนะครับเร่งด่วนนะครับมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวที่บ้านยางจังหวัดสระบุรีนะครับร้านนี้นะครับ มี เอฟ ซี นะครับบอกกันมาเลยนะว่าอาหารอร่อยนะครับแล้วก็มีเมนูประเภทแบบว่า อะไรนะครับพอมีก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีข้าวหน้าเป็ดมีกะเพราเป็ด
ก๋วยเตี๋ยว อ่า
ทุกอย่างคือมีเป็ด
อ่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดนะครับทุกอย่างที่เป็นเป็ดเลยนะครับวันนี้มากันสี่คนนะครับเต็มรถไปหมดเลยนะครับ
ชอบเป็ดทั้งหมดเลยครับ
วันนี้สายเหลืองนะสายเหลืองนะครับเต็มเหลืองเต็มรถเลยนะครับ
ชอบเป็ดไหม
เนี่ยครับ
ชอบเป็ดไหมเอก
ชอบชอบผมชอบชอบเป็ดอยู่ ตอนนี้เราอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงเป็ดแล้ว
ใกล้ถึงเป็ดเลยใช่ไหม
เป็ดเป็ดเนี่ย
อ๋ออันนี้อยู่ในเขตจังหวัดสระบุรีแล้วแถวบ้านหมอเนาะ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางเอ่อ
ให้
เสาเสาให้บ้านยางนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ ผ่าน นะครับอบตหนองบัวนะครับ
ฮัลโหลพี่คิงอยู่ไหนอ่ะ
ผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนโรงเรียนวัดโคกสะเหลานะครับ
อยู่ไหนอ่ะ เออพอดีกลางวันจะฝาก
เมื่อกี้นะครับ
ตาบอดยังง่ายเป็นเรื่อง
วัดโคกสะเหลานะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เรากำลังจะผ่านไปทาง สระบุรีนะครับ
ยางยังง่าย
วัดหนองถ่านเหนือเอาผมต้องทำเป็น story หน่อยสิ วัดหนองถ่านใต้นะครับวัดหนองถ่านใต้นะครับนี่
ใครก็จะมาทางนี้
เอาใครก็
แต่อ้วนยังหลงเลยนะ
ไม่ ไม่แน่
อ้วนไม่ได้ขับมองหน้าเฮ้ยมันเลี้ยวจีด
ไม่ใช่มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
เออ
เออมันไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นครั้งหลายครั้งแล้ว
มีคุณจะเลี้ยวซ้ายไปนู่นเนี่ยบอกเฮ้ย
ยังไม่ชินอีก
ไม่ชิน
ยังยังไม่ถึง
ใช่ป่ะ
ยัง
ยังใช่ไหม
ไอพี่ยัง สามสี่กิโลเลย
วันนี้อารมณ์ก็ มาเป็นผู้โดยสารบ้างนะครับ จากปกติคือเป็นคนขับนะครับวันนี้ นั่งสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ น่ะข้างหน้าเลยนะครับเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับเพื่อนๆจะถึงแล้ว
เป็ดเรามีป่ะ
ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ แนนก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้มีแต่เป็ดนะครับ นู่นนะครับเป็นรายการอาหารนะครับที่อยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนๆ
เป็ดดาวจ้า
ผมเอาเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่เป็ดแล้วกันครับ
ใหญ่เป็ดจ้ะ
ครับมีเส้นอะไรบ้างครับ
มีบะหมี่หยกแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็บะหมี่เหลือง
อ๋อมีเส้นสายไหมครับ
อะไรนะคะ
มีเส้นสายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี <laughs> โอเคหยอกเล่นนะหยอกเล่นครับเดี๋ยวไปดูเมนูทางด้านนู้นดีกว่านะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเมนูทางร้านนะครับก็เกาเหลาเป็ดนะครับราคาก็ห้าสิบห้า หกสิบห้านะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเย็นตาโฟมีเย็นตาโฟด้วยนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับข้าวหน้าเป็ด อาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพราเป็ดเนื้อตุ๋น ข้าวผัดหมูไข่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับส่วนตรงนู้นก็จะเป็นบ้านเช่านะครับส่วนว่าไม่ใช่แล้วนะฮะคนละเรื่องแล้วนะ <laughs> โอเค ตรงนี้มันเป็นเขตอ่าบ้านยางใช่ไหมครับ บ้านยางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีใช่ไหมครับ ครับ แบนนะครับแบน ใครคนไหนชื่อแบนครับเนี่ย
เอาอันนี้ใช่ไหมคะ เพิ่มอีกสองค่ะ
คน ชื่อร้านชื่อว่าร้านแบนใช่ไหมครับร้านที่นี่ร้านแบนอ๋อครับครับ ไม่ใช่กลมใช่ไหมแบน <laughs> แบนแบนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ แบนแต่แต่เลยใช่ไหมฮะ
โอเคโอเคเอออ่ะ นี่สิบหกจ้า
ไม่ได้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับก็มีเป็นพวกของฝากด้วยนะครับเพื่อนๆทางด้านหลังของผมนะครับ เออเพื่อนวันนี้มีลอดช่องด้วยนะครับเพื่อนๆทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าลอดช่องเฮ้ยมีลอดช่องปะ มีใช่ไหม นะครับมีลอดช่องกะทิสดด้วยนะครับเพื่อนๆ
อันเนี้ยคุณเนี่ยของคุณถ้วยนี้
ครับ
ต้องดูถ้วยนี้
อ้าวทำไมถ้วยนั้นมันใหญ่กว่าของผมล่ะครับ
อ้าวธรรมดา
นี่ก็พิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ สามก้อนเนี่ย
อ๋อ นี่ของผออะไรครับ
กะเพราเป็ดไข่ดาว
กะเพราเป็ดไข่ดาว
เออ
ผมอาหารว่างครับ
แล้วแต่ชอบ นี่อันนี้แนะนำอีกอันหนึ่งเนี่ยต้องรู้จักเขาเรียกว่า
ช่องลอด
ลอดช่อง
อ๋อลอดช่องลอด
ลอด
ช่อง
ช่องลอด
ที่ไหนแต่ที่แท้นะครับสิงคโปร์ไม่มี แต่เราเรียกลอดช่องสิงคโปร์
เออ
แต่ที่สิงคโปร์ไม่มี
อ๋อเขาเรียก อันนี้ลอดช่องไทยแลนด์ อ๋อครับครับ
เหมือนขนมจีนนะนะ จีนไม่มีนะ
บรรยากาศโอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผม เอา ไม้กิมบอลกับตัวควบคุมไม้กิมบอลมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะจะใช้ในเรื่องของการหันซ้ายหันขวาแล้วกดถ่ายด้วยได้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ
ตกลงจะขายไม้กิมบอลหรือว่าจะอะไรเนี่ย
เนี่ยนะครับมันจะหันเอาให้มันไม่ได้ต่อบลูทูธนะครับ
อ๋อเอาไม่ได้ของชุดชุดก็ไม่หาย
เราก็ต้องโชว์ในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับ อ่า รู้สึกว่ามันยังไม่ต่อนะเนี่ย อ๋อ
อ่าอันนี้ข้างหนึ่งอันนี้ที่หนึ่งนะครับเรียกว่าแยกบรรยาง
ครับผม ครับ
อีกที่หนึ่งตรงนั้นวัดอะไรนะครับ
วัดวัดอะไร
ที่เข้าไปข้างวัดช้างเลย
หน้าวัดช้างอะไร
วัดท่าช้างใต้วัดท่าช้างเหนือใช่ไหม อ่า
แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งข้างนั้นติดที่แม่น้ำบาสัก
ครับ
บรรยากาศดี
ครับ คือจะบอกว่าอำเภอเสาไห้นะครับเรามีดีเยอะแยะมากมายนะครับมีเขาเรียกว่าจะเป็นเมืองอ่ายวนไทยยวนด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่าเป็นเมืองไทยยวนนะครับแล้วก็ที่นี่อาหารเยอะมากมายเพราะว่าเราผ่านให้เราอยู่แถวลุ่มแม่น้ำป่าสักใช่ไหมล่ะอ่าจังหวัดสระบุรีเนี่ยคือแม่น้ำป่าสักนี่คือจะต้องควบคู่กับของจังหวัดสระบุรีเลยแหละนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมอะไรไทยยวนด้วยใช่ไหมผอ อ่าวัฒนธรรมไทยยวนด้วยวันนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่ชื่อว่าร้านแบนนะครับร้านแบนแบนเขาเรียกว่าแบนแต๊ดแต่นะครับแบนแต๊ดแต่เลยนะครับ
ผมก็อยู่ข้างหลัง
เขาก็เป็นคนพูดเองเมื่อกี้ผมไปถามเขาเนี่ยจริงเขาเป็นคนพูดเองเขาบอกว่าเขาแบนแต๊ดแต่เลย เขาบอกจะได้จำง่ายๆเขาบอกอย่างนี้นะครับ <laughs> ตั้งแต่ติดนมอมมุกแล้วนะผอเนาะนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับท่านผอรัชศิลป์นะครับ วันนั้นคลิปนั้นดังเลยนะจำได้ไหมอ่าดังมากๆเลยนะครับตั้งแต่ไปจับนมอมมุกนะครับ <laughs> วันนี้เรามาก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับมาก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อนะครับของแถวบ้านยางสระบุรีเลยก็ว่าได้ใครๆก็ต้องมากินสำหรับร้านนี้นี่คือว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ คือ บอกได้เลยนะว่า เป็นร้านที่ขึ้นชื่อในจังหวัด
ลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อน
อ่านี่นะครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้คือเนื้อเป็ดนะครับเนื้อเป็ดของทางร้านเลย
ว่า
มีลงมีเหลือง
ใครสั่งอะไรนะที่ที่ใหญ่ๆเนี่ยแสดงว่าตัวเองเล็ก
อืม จริงเหรอครับ
มันเป็นเหมือนการทดแทนคุณเอก
อืม อ๋อครับครับ
เออเหมือนการทดแทน คนสั่งเล็กเนี่ยเขาจะไม่เขาจะใหญ่
คนสั่งใหญ่เขาจะเล็กใช่ไหมครับถ้างั้นก็ต้องหาคนตัวเล็กๆก่อนเลยแล้วกันอย่างนั้นน่ะ จะได้ของใหญ่ๆ
เกี่ยวไหมเนี่ย
แล้วก็
มันมีที่มา มันมี story
ร้านนี้เขาขายมากี่ปีแล้วพอ ร้านเนี้ยเขาขายมากี่ปีแล้ว
ไม่ถามเจ้าของร้านเนี่ยมาถามลุงลุงจะรู้ไหม
เขาจะ
ทีหนึ่งสักทีหนึ่ง
เขายังไม่ค่อยว่างเลยอะ เฮ้ยแต่ว่าน่ะแต่ผมจำจำความได้นะน่าจะร่วมประมาณไม่ต่ำกว่าห้าปีนะตรงเนี้ย ตั้งแต่ผมยังอยู่ศูนย์ดาราศาสตร์อะนานมากนะครับเพื่อนๆร้านนี้
ตั้งแต่
ทำก็กินตั้งแต่อามาอยู่แล้วพี่
ตั้งแต่
ผมห้าสิบ
ตั้งแต่เปิดมายังไม่ติดเลย
อามาอยู่เข้าปีที่เจ็ดแล้ว
น่าจะประมาณนั้นอะประมาณ
ไม่เกินนี่ครับ
นี่นะครับเลือด ร้านนี้มีแต่เป็ดนะครับ อืม อืมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของร้านเขานะครับ นะครับ คุณครับคุณตื่นหรือยังครับ ตื่นแล้วใช่ไหม
เป็นไร
วันนี้คุณสั่งอะไรเนี่ยเย็นตาโฟ
เป็นตะโฟ เส้นเล็ก
จะเบิ้ลไหมเบิ้ลไหม
เขาบอกเขาเขาข่มเรานะเขาบอกเขาสั่งเส้นเล็กเนี่ยแสดงว่าเขาใหญ่
ติม
เออเออใช่เนี่ยจริงๆด้วยพอพูดถูกใช่ไหมเวลาเขาสั่งเส้น
เออ
เส้นเล็กตัวเขาใหญ่
เออ
อันนี้อันนี้เส้นอะไรเส้นเล็ก
บะหมี่ครับบะหมี่เหลือง
แล้วมีเหลืองนะครับเข้ากับเสื้อเหลืองเลยนะฮะ นะครับพอก็
ข้าวครับข้าว
ข้าวหน้าเป็ดนะครับ
คนไม่คนไม่มีเส้นครับ
วันนี้ คนไม่มีเส้นไม่มีสายนะครับ <laughs> อืม
นะ
เป็นเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ แบนแต่แต่ เดี๋ยวต้องหาดูว่าคนไหนชื่อแบนนะครับนี่ไม่รู้เลย อืม เยี่ยมครับ
มาบอกเลยผอประกันหน่อยไม่ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปสั่งลอดช่องกันดีกว่าครับเอ้ยหรือเขาเรียกว่าช่องลอดนะครับ
ไว้ดี
บรรยากาศในร้านของเขานะค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายนะครับเพราะว่ามีลูกค้ามาเพียบเลยนะครับเอ่อ ทุกวันเนี่ยแน่นแน่นไปหมดนะครับแล้วก็มีนั่งที่เขาจะมีที่นั่งตรงนี้นะครับนั่งของลูกค้านะครับแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีด้วยนะครับ เอา
อ่า
ลุงครับเอาช่องลอดเอ้ยไม่ใช่ลอดช่องครับแก้วหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่ตรงโต๊ะนู้นนะครับขอเป็นแก้วหนึ่ง ไม่มีน้ำเชื่อมด้วยไหมครับเนี่ย ขายมากี่ปีแล้วครับลุงตรงเนี้ย สิบปี สิบปีกว่า ขายนานเนาะ ครับ ลูกค้าติดใจกันเยอะแยะแล้วเนาะลุงเนาะ อันนี้มีสาขาเดียวใช่ไหมครับ อืม อ่าเดี๋ยว คนไหนชื่อแบนครับเนี่ย คนนี้ชื่อแบนใช่ไหมครับอ๋อก็ไม่เห็นแบนเลยนะ เออนะครับนี่เป็นเจ้าของร้านนะครับเพื่อนๆนะครับขายมาที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีนะ
สามสิบกว่าปี โหนานมากนะครับอันนี้ผมมาทำคอนเทนต์นะแบบว่าทำฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นผมไปลงช่องผมเอง นะครับอันนี้ผมมาทำเพื่อสังคมแล้วก็โปรโมทร้านให้กับร้านต่างๆที่ผมไปทานอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคครับนี่นะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับ
แต่หนองโดนอ่ะหนองโดนอ่ะเงินน้อย
ไม่เป็นไรเขาก็มีตังค์
อ่านะฮะ
อืม
ซอยลำยางหน้าร้านนะเขามีงบประมาณอยู่
หวานชื่นใจอร่อย ใช้ได้เลยนะครับ
คุยแล้วใช่ไหมอ่ะ
ถ้าถ้าที่ยังไม่ได้คุยแต่เท่าที่เราเช็คกันดูอ่ะหนองโดนน่าจะ
คือจะเป็นของคู่กันนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับลอดช่องนะครับ
งบน้อยที่สุดในเก้าที่ที่เก้าที่
เอ๊ะช่องลอดนะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วตอนนี้ <laughs> งงไปหมดแล้ว
อะไร
<laughs>
สามร้อย
เก็บตังค์ด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เพื่อนๆมาดูแล้วนะครับก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับว่าเจ้าของร้านคือใครนะครับ ผู้ชายคนเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่าพี่แบนนะครับพี่แบนนะครับ แปลกนะคนเราชื่อแบน มันไม่ชื่อกลมชื่อแท่งๆอะไรอย่างเงี้ยไปเนาะชื่อแบน นะครับ
ใครเขาจะมาชื่อแนวนั้นถาม
นายกลมอย่างเงี้ยเนาะ
ผมชื่อแล้วแท่งแล้ว
นายแท่งเออแท่งมีมีมีใช่ใช่
แท่งไม่มีมีแต่เท่ง
เออเท่ง
นายเอกคนนี้ทำไมไม่ชื่อนายโทอ่ะ
สาม ได้
ทำไมชื่ออ้วนมันไม่ชื่อผอมล่ะ
มาตามตัว
อืมก็ตามตัวนะ อืม
ว่ามีไฟอยู่ไหม
อ่ะสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับหมดวันนี้สี่ชาม
สี่ชามกับสามแก้ว
นะครับมีก็ วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอาหารให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพราะว่าเวลาน้อยเหลือเกินนะครับเพื่อนๆหมดเกลี้ยงนะครับ กินคนละชามแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็ กินมากไม่ดีเดี๋ยวโรคถามหานะครับเพื่อนๆ
เขาเลี้ยงคนละชามครับ
นะครับ คนละชามก็พอแล้วนะครับ
เขาเลี้ยงคนละชาม
ความดันเบาหวานนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมานะครับเอาแค่พอประมาณพอนะครับ
โคต้ามีโคต้าโคต้ามีคนละชามครับ
วันนี้ก็เราเช็คอินที่จังหวัดสระบุรีนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านขึ้นชื่อนะครับของในแถวบ้านยางจังหวัดสระบุรีติด
ไม่ขึ้นชื่อคงจะรู้จัก
ขึ้นชื่อนะครับแบนนะครับจำไว้นะครับว่า แบนนะครับแบนก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนายแบนนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้ก็แบบว่ามากันแบบด่วนๆเลยนะครับ สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เพื่อนๆมารับชมแล้วก็ลองมาดูนะครับอร่อยจริงๆนะครับเป็นทุกอย่างเป็นเมนูเป็ดหมดเลยนะครับแล้วก็มีลอดช่องแสนอร่อยหรือว่าเรียกว่าช่องลอดก็ได้นะครับ นะครับวันนี้ผมกับ ท่าน หัวหน้าผมนะครับท่านผอนะครับรัฐศิลป์ยังไงขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
ครับครับวันนี้พูดน้อย
ครับ วันนี้พูดน้อยไม่ค่อยสบายนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบาย
หิ หิหิวครับหิว
<laughs> ไม่ไม่ค่อยมีมุกเลยนะวันเนี้ย
หิวหิวจัด
หิวนะไม่ค่อยสบายความดันตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ไปร้อยเจ็ดแล้ว
ร้อยเจ็ดแล้วใช่ไหมโอ้ต้องดูแลสุขภาพดีๆนะโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ